SUPER Chart อันดับที่ 10
แค่ออกมาถอนเกือบได้นอนร้านเรา
เสี่ยงตาน้อย อี๊ด โปงลางสะออน
ออกมาจิบเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาล
หลังจากไม่ได้ปล่อยซิงเกิลใหม่มาพักใหญ่สำหรับอิ๊ด โปงลางสะออน ล่าสุดคืนสู่สังเวียนด้วยการส่งซิงเกิลที่มีชื่อว่าเสี่ยงตาน้อย ภายใต้สังกัดเซิร์งมิวสิกเรียกว่ากระแสดีมากๆ เพราะไปไหนมาไหนก็ได้ยินเพลงนี้ตลอด เป็นเพลงที่ฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองเลยทีเดียว โดยเฉพาะที่คลื่น 90 ลูกทุ่งรักไทย ตอนนี้แฟนๆ ขอฟังกันหนักมากค่ะ จนทำให้ติดชาร์ต 10 อันดับเพลงดัง 90 ลูกทุ่งรักไทยไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผมอิดโปงลางสะออนนะครับเจ้าของเพลงเสียงตาน้อยนะครับ มื้อนี้ดีใจหลายครับเพลงเสียงตาน้อยก็ติดชาร์ต ลูกทุ่งรักไทยนะครับ1 ใน 10ก็มีความภูมิใจหลายเพราะว่าตั้งแต่เฮ็ดเพลงมาก็ บ่เคยได้ ติดชาร์ตอันดับเพิ่นจักเทื่อครับตั้งแต่พูนสวงเขาพุ่นล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่า ดีอกดีใจที่พี่น้องให้การต้อนรับนะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณทาง เซิงนะครับที่ เพิ่นให้โอกาสให้อ้ายคนนี้ไปร่วมงานนำนะครับ อาจารย์สุรศักดิ์และก็ทีมงานทุกคนนะครับที่ให้อ้ายได้ร้องเพลงเสียงตาน้อยนะครับแล้วก็ นักแต่งเพลงนะครับอาจารย์วิทยานะครับบุญรักษาที่เพิ่นให้โอกาสแต่งเพลงนี่เขาอีหลีครับได้อีกอย่างหนึ่งครับโอ้ยุ่งกับหลายพี่น้องอีกคนหนึ่งครับ คนที่เฮ็ดดนตรีนะครับถือว่าเขาก็อีโปงล่างหลายนะครับ อาจารย์จินนี่ภูไทยนะครับท่านก็แต่งเข้ากับเราเลยมีเสียงโปงลางเสียงโหวตแล้วก็ที่สำคัญแนวดนตรีนี่มันจะเป็นแนวแบบ อีสานคันทรีแบบยุคคันทรีเลยนะครับถือว่าลงโตมากๆเนื้อเพลงก็สบายๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่น้อง ครูบาอาจารย์หลายๆคนที่มีส่วนร่วมแล้วก็เฮ็ดให้เพลงนี้เกิดขึ้นมาและที่สำคัญนะครับขาดบ่ได้ก็คือแฟนเพลงของอิดโปงลางนี่แหละครับที่ให้ความเมตตามาตลอดเนาะ เฮ็ดให้ยอดวิวคันเบิ่งทั้งสองคลิปแล้วคันร่วมๆกันประมาณ50 ล้านเลยพี่น้องดีใจครับบ่เคยมีจังซี่จักเทื่อ ก็มีความภูมิอกภูมิใจนะครับก็ฝากกันเด้อครับเพลงเสียงตาน้อยครับ ฝากเบิ่ง อุดหนุนกันแน่เสียดายครับ งานนี้เพลงเสียงตาน้อยกำลังสิได้ปน <laughs> โควิดเพิ่นก็มาก็เลยบ่ได้ไปร้องให้พี่น้องฟังถึงหม่องนะครับบ่แม่นหยังครับ โควิดซ่าก็สิได้ไปร้องให้พี่น้องฟังนะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อฝากนะครับเสียงตาน้อยครับ
ผู้สาวอันนี้สร้างนิสัยบ่ดีแท้นอ โอ้ยเนาะบ่เกรงใจผู้บ่าวแน่ เสียงตาน้อยส่งยิ้มให้คอยเสยแหม่ ระวังไว้แน่ผู้บ่าวเจ้าหูสิดูบ่จือ คอยก็นั่งรินดีกรีฟรีสไตล์ห้ามใจบ่ให้เคลิ้มไปกับเธอ แต่ว่าเพิ่นบ่แม่นของคอยอีหลีแล้วเด้อ สุดท้ายแฟนของเธอมาเจอเลยสวย คอย บ่เกี่ยวเด้อ บ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาทอนกาว่าเมาสิมือนอนบ่ได้อยากมีเรื่อง เด้อครับ แค่ออกมาทอนเกือบได้นอนร้านเหล้า ออกมาจิบเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสือเขายิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้โตทัน ตั้งใจว่าสิเมากระดกเหล้าเพรียวเพรียวเกือบถึกใส่เดียวคอยละเสียวสันหลังจังแม่นเพิ่นเป็นตาสังแท้นอน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสาย อย่าไปเฮ็ดกับคนอื่น คอย บ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาทอนกาว่าเมาสิมือนอนบ่ได้อยากมีเรื่อง เด้อครับ แค่ออกมาทอนเกือบได้นอนร้านเรา ออกมาจิบเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสือเขายิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้โตทัน ตั้งใจว่าสิเมากระดกเหล้าเพรียวเพรียวเกือบถึกใส่เดียวคอยละเสียวสันหลังจังแม่นเพิ่นเป็นตาสังแต่นอน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสา แค่ออกมาถอนเกือบได้นอนร้านเรา ออกมาจิบเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสือขาวเขายิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้ตู้ทัน ตั้งใจว่าสิเมากระดกเหล้าเพลียวเพลียวเกือบถึกใส่เดียวคอยละเสียวสันหลังจังแม่นเพิ่นเป็นตาสังแท้นอน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสายอย่าไปเฮ็ดกับคนอื่น
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ FM 90 ลูกทุ่งรักไทย